สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ของคนคนหนึ่งครับ ไม่ใช่แค่ศิลปินเพลงลูกทุ่งอินดี้แต่กลายเป็นปรากฏการณ์เลยนะ ทั้งทางสังคมทางธุรกิจ คุณรัชนกสุวรรณเกตุ หรือที่เรารู้จักกันดี เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์เลยนะครับ เกี่ยวกับเส้นทางของเธอ คือเราพยายามจะทำความเข้าใจว่า เธอผ่านช่วงวิกฤต ผ่านดราม่าต่างๆ มาได้ยังไง แล้วพลิกมาเป็นความสำเร็จทางธุรกิจ live commerce ที่แบบ โอ้โห รายได้เป็นร้อยล้านบาท
ใช่ค่ะ
อะไรคือกลยุทธ์เบื้องหลัง อันนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้เหมือนเป็นกรณีศึกษาที่แบบเข้มข้นมาก ว่าไอ้ความสนใจเนี่ย ไม่ว่าจะบวกหรือลบที่มันเกิดจากเรื่องส่วนตัวของเขา มันถูกเปลี่ยนเป็นยอดขายได้ยังไงแบบเป็นระบบแล้วก็เร็วมากๆด้วย
อืม น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า ที่จุดเริ่มต้นของเธอ ย้อนไปปี ห้าเก้า นะครับ เจนนี่เริ่มจากทำเพลงค่ายมอเรคคอร์ด ได้หมดถ้าสดชื่น เพลงที่ดังมากๆตอนนั้น เอ่อ
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพลงนั้นเลยดังเป็นพลุแตกยอดวิวเป็นล้านเร็วมาก แล้วที่สำคัญคือเธอแต่งเพลงเอง อันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าเธอมีของนะ คือสร้างคอนเทนต์ที่มันโดนใจคนได้ตั้งแต่แรก
จุดนี้สำคัญมากนะคะ การที่เธอคุมการสร้างคอนเทนต์เองได้ตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ย มันเหมือนเป็นรากฐานเลย ของการเป็นผู้ประกอบการในเวลาต่อมา คือเข้าใจว่าคนฟังชอบอะไร แล้วก็กำหนดทิศทางแบรนด์ตัวเองได้ ซึ่งหลักการเนี้ยมันก็ถูกเอามาใช้กับการทำ live commerce ด้วยนะ คือเข้าใจ narrative แล้วก็สร้าง engagement
และความสำเร็จก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เธอก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารเลยนะ เปิดค่ายเพลงเอง ปั้นศิลปินใหม่ๆ มีวงบัตเตอร์ฟลายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเอ่อคุณในเงินอดีตนักมวยมาช่วยดูคิวงานธุรกิจอะไรพวกนี้
ครับผม
แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความสำเร็จที่มันมาเร็วตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆอะนะ มันก็มาพร้อมกับการถูกจับตามองอย่างเข้มข้น แล้วก็ดราม่า
ใช่ครับ ดราม่าเยอะมาก
ถาโถมเข้ามาตลอดคือข้อมูลที่เราดูมา เธอก็บอกว่าเหนื่อยนะ แบบไม่เคยได้พักเลยเรื่องดราม่าแต่แต่มันน่าสนใจตรงนี้ค่ะ คือแม้จะดูเป็นเรื่องลบนะ แต่มันกลับสร้าง engagement มหาศาล
อ๋อ การมีส่วนร่วมจากคนดู
ใช่ค่ะ กลายเป็นสินทรัพย์ที่มองไม่เห็น แต่แบบมีค่ามาก แล้วมันก็มาขับเคลื่อนธุรกิจ Live Commerce ที่ต้องใช้ traffic เยอะๆไงคะ
เข้าใจเลยครับ พอพูดถึงดราม่า มันก็ต้องลงรายละเอียดวิกฤตที่เธอเจอหน่อย เพราะหนักหน่วงเหมือนกัน ที่ดังสุดๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องข้อพิพาทลิขสิทธิ์เพลง เลิกคุยทั้งอำเภอ
อ๋อ กับน้องก้าวเกริกพลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่น้องเขาเรียกร้องส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์จากยอดวิว YouTube
อือหือ
คดีนี้ก็ยืดเยื้อเป็นปีเลยนะครับ
ค่ะ จำได้ค่ะ
สุดท้ายก็ไปจบที่การไกล่เกลี่ยที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญา ใช้เวลาคุยกันเกือบ แปด ชั่วโมงเลยนะ
โอ้โห นานมาก
ครับ ก็จบลงได้ดีนะ มีขอโทษกัน อวยพรให้กัน แล้วน้องก้าวก็ได้สิทธิ์เอาร้องเพลงได้ ไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เจนนี่เขาก็ยอมรับตรงๆเลยนะว่า พลาดตรงเรื่องเอกสารจริงๆ
ค่ะ
บอกว่าเป็นบทเรียนเลยทำให้ต้องโตขึ้น ต้องรอบคอบเรื่องสัญญาเอกสารมากขึ้น
การที่เธอกล้ายอมรับแบบนี้นะคะ อย่างตรงไปตรงมามันช่วยสร้างความเรียว
ความจริงใจ
ใช่ค่ะ ความเป็นมนุษย์ให้กับแบรนด์ตัวเธอเอง ให้คนรู้สึกเข้าถึงได้ไม่ได้ perfect แล้วบทเรียนเนี้ยมันก็ส่งผลต่อการทำงานให้เป็นมืออาชีพขึ้นจริง ๆ นะ โดยเฉพาะเรื่องเงื่อนไขสัญญาในธุรกิจ live commerce ต่อมา
ครับผม แล้วก็มีอีกวิกฤตหนึ่งอันนี้ก็หนักเหมือนกัน คือเรื่องความขัดแย้งการเงินในครอบครัว
อ๋อ กับคุณแม่เกด
ใช่ครับ คือมีประเด็นค่าใช้จ่ายซ้ำๆ ทั้งที่ข้อมูลก็บอกว่าเจนนี่ support เต็มที่มาตลอดนะ ทั้งเงินเดือน บ้าน รถ
อืม
จนเรื่องมันบานปลาย ต้องเอาแชทส่วนตัวมาเปิดเผยเลย แล้วก็ตัดสินใจเอ่อประกาศจุดยืนว่าจะตั้งขอบเขตการช่วยเรื่องเงิน จะไม่จ่ายหนี้สีเทาให้คุณแม่อีก
ค่ะ
ตอนนั้นก็มีคนดังออกมาสนับสนุนด้วยอย่างคุณก้องห้วยไร่ ทนายนิดา
การตัดสินใจเรื่องครอบครัวแบบนี้ อืม แม้จะเจ็บปวดทางใจนะคะ แต่ถ้ามองในมุมธุรกิจเนี่ย การวิเคราะห์ก็ชี้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่จำเป็นนะ เพื่อปกป้องความมั่นคงทางการเงินของตัวเอง แล้วก็ครอบครัวปัจจุบันคือลูกกับสามี การเปิดเผยเรื่องส่วนตัวพวกนี้ แม้จะดูเปราะบาง แต่มันกลับยิ่งตอกย้ำความเป็นมนุษย์อะค่ะ
ที่มีปัญหาเหมือนคนทั่วไป
ใช่ค่ะทำให้เกิดความเข้าใจ ความผูกพันกับแฟนคลับมากขึ้นไปอีก
นอกนั้นก็ยังมีเรื่องคำวิจารณ์ข้อกล่าวหาธุรกิจสีเทาเองนะครับ ที่เธอเจออยู่เรื่อย
อืม ใช่ค่ะ
ๆ วิธีตอบโต้ของเธอก็คือทำงานหนัก คว้าทุกอย่าง เอาทุกงานอย่างที่เธอเคยพูด แล้วก็เคยมีครั้งหนึ่ง ควักเงินสด สามสิบ ล้านมาโชว์ตอนไลฟ์เลยนะ
โอ้โห
เหมือนจะสื่อว่ารายได้มาจากงานสุจริตพิสูจน์ได้อะไรแบบนั้น สามีเธอก็ชมว่าเป็นนักรบนักรักเลย
สิ่งที่น่าสนใจจากวิกฤตทั้งหมดนี้นะคะ คือวิธีที่เธอรับมือ แล้วก็เอามาสร้าง personal branding ที่มันจริง แล้วก็เข้าถึงได้ ความสามารถในการลุกขึ้นสู้ไม่ยอมแพ้ที่เรียกว่า grit เนี่ยแหละค่ะ
ความอึด ความมุ่งมั่น
ใช่ค่ะ คุณสมบัตินี้สำคัญมากในโลกธุรกิจ และมันก็ดึงดูด partner ทางธุรกิจที่ต้องการความมั่นใจในตัวผู้ขายด้วย
เอาล่ะครับ ผ่านเรื่องดราม่ามรสุมต่างๆ มาแล้ว ทีนี้มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ การก้าวเข้าสู่โลก Live Commerce
ค่ะ จุดพลิกเลย
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นมันน่าสนใจมากนะ คือเรื่องจากไลฟ์เคลียร์ดราม่าครอบครัว แต่พอเคลียร์จบคนยังอยู่ดูเยอะมากประมาณ สามแสน คน
โห เยอะมาก
แล้วด้วยสัญชาตญาณสายเลือดแม่ค้า บวกกับที่เธอบอกว่าหิวเงินนะนะครับ
<laughs> ค่ะ
ไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปเฉยๆ ขอคนดูขายของต่อเลย
ทันทีเลย
ทันทีเลยครับ แล้ววันแรกของการไลฟ์ขายของจริงจังนี่ โอ้โห เป็นตำนาน ไลฟ์มาราธอนตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเช้า ถึง หก โมงเช้าอีกวัน
ไม่ได้นอนเลยสิคะนั่น
น่าจะอย่างนั้นครับ แล้วผลคือยอดขายรวมทะลุ สองร้อย ล้านบาท จากเกือบ สองร้อย แบรนด์ในวันเดียว
สุดยอดมาก นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยค่ะ ของการใช้หลัก attention economy หรือเศรษฐกิจความสนใจ
อธิบายเพิ่มหน่อยครับหลักนี้
ก็คือในยุคที่ข้อมูลมันเยอะ ความสนใจของคนมีค่าที่สุด เธอเปลี่ยน traffic ที่กำลังร้อนๆจากดราม่าเนี่ย ซึ่งต้นทุนการดึงคนมาดูมันต่ำมาก เพราะคนสนใจอยู่แล้ว ให้กลายเป็นยอดขายหรือ conversion rate ที่สูงปรี๊ด
อืม การลงมือขายทันทีตอนกระแสแรงสุดๆ มันคือการสร้าง อาร์ โอ ไอ หรือผลตอบแทนสูงสุดจากความสนใจนั้นๆ เลยครับ
ครับผม เธอยังบอกด้วยว่าเข้าใจ TikTok ดีว่าแพลตฟอร์มนี้ชอบความ real
ใช่ครับ
ดราม่าทั้งหมดที่ผ่านมา เลยกลายเป็นเครื่องมือสร้าง engagement สร้างฐานผู้ติดตามกว่า สิบเก้า ล้านคนตอนนั้น
แล้วมีอีกกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับ คือความดิบโดยเจตนา deliberate imperfection
ยังไงครับ
คือเธอจงใจไม่ปรับปรุง production live ให้ดูดีขึ้น แม้จะไลฟ์มาหลายวัน เคยพูดติดตลกในไลฟ์ว่า ฟันก็ไม่ได้แปรงน้ำก็ไม่อาบ เอาเงินไว้ก่อน อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ครับครับ มันไม่ใช่แค่บ้านๆนะ แต่มันคือความมั่นใจว่าคนดูชอบแบบนี้ แล้วก็เหมือนจะบอกว่าความสำเร็จมันทำได้ง่าย ๆ ไม่ต้องทีมงานใหญ่โต ซึ่งคอนเทนต์แบบนี้แหละค่ะ ที่อัลกอริทึม TikTok อาจจะชอบทำให้ได้ Organic Reach สูง
น่าสนใจมากครับ ทีนี้มาดูเบื้องหลังยอด สองร้อย ล้านกันหน่อย โมเดลการคิดเงินเขาเป็นยังไง ตอนแรกๆคือชั่วโมงละ สองแสน ใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่พอคนเยอะมากก็ปรับใหม่
เป็น ห้าหมื่น บาทต่อ สิบ นาที
ใช่ค่ะ แต่มีเงื่อนไขนะ
อ่า เงื่อนไขคืออะไรครับ
ห้าหมื่น บาทเนี่ยสำหรับขาย พัน ออเดอร์แรกเท่านั้น
อ๋อ ก็คือคิดเป็นค่าคอมก็ออเดอร์ละ ห้าสิบ บาท
ถูกต้องค่ะ โมเดลนี้เรียกว่า performance based คือผูกรายได้กับผลงาน
ลูกค้ารู้สึกคุ้ม
ใช่ค่ะ จ่ายแล้วเห็นผล ถ้าขายได้พันออเดอร์ก็คุ้ม ห้าหมื่น ที่จ่ายไป
แล้วที่เด็ดกว่านั้น คือการ upsell แบบฉับพลัน
อืม อันนี้สุดยอดเลยค่ะ
คือถ้าพันชิ้นแรกหมดเร็วมาก สมมติ สอง นาทีหมด ยังเหลืออีก แปด นาที
ค่ะ
เจนนี่ก็จะดีลสดๆเลย พี่จะไปต่ออีกพันออเดอร์ไหม จ่ายเพิ่มอีก ห้าหมื่น
แล้วส่วนใหญ่ก็เอาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ตกลงทำให้ บางทีขายได้เป็นหมื่นเป็น สองหมื่นออเดอร์เลย
โอ้ โมเดลนี้มันสร้าง scarcity ความรู้สึกกลัวของหมด ให้คนซื้อรีบกด แล้วก็เพิ่มมูลค่าเวลาไลฟ์ของเธอไปอีก การ upsell ทันทีเนี่ยมันเพิ่ม อาร์ โอ ไอ ให้ลูกค้าเร็วมาก
จ่ายเพิ่มยอดขายก็เพิ่มทันที
ใช่ค่ะ แล้วตัวเธอก็ได้รายได้แบบก้าวกระโดดเลย win-win จริง
ยังมีอีกนะครับ กลยุทธ์บริหารคิว
ๆ อ๋อ ใช่ใช่
พอเห็นยอดคนดูตกก็ปรับแผน อาจจะเอาสินค้าขายดีหรือ Anchor Products มาขาย ดึงคน หรือเชิญดาราอินฟลูเอนเซอร์ดังๆมาช่วยเปิด engagement
มีตัวอย่างไหมคะ
มีครับ ตอนขายเซรั่มบำรุงผม มีคุณหนุ่มกรรชัย คุณแจ็คแฟนฉัน มาช่วย ขายไป หกหมื่น ออเดอร์ ยอด สิบเก้า ล้านใน สิบ นาที
โอ้โห พลังดาราจริง
ใช่ครับ แล้วเธอก็คุยกับลูกค้าที่รอคิวตรงๆ เลยนะ ว่าทำไมต้องให้คนดังแทรกคิว บอกว่ามันช่วยเพิ่ม engagement ให้ทุกคนได้ประโยชน์ เลือกว่าจะขึ้นตอนคนดู แปดหมื่น หรือรอขึ้นตอนคนดู สี่แสน
ๆ ฉลาดมากค่ะ นี่คือการบริหาร Ecosystem ของ Live Commerce เลย
Ecosystem
ค่ะ
คือสภาพแวดล้อมทั้งหมด ทั้งตัวเธอ แพลตฟอร์ม ลูกค้า คนดู อัลกอริทึม เธอใช้สล็อตที่แรงสุด ดึง traffic คุณภาพสูงเข้ามา และ traffic นั้นก็ไหลไปช่วยแบรนด์อื่น ๆ ต่อ เป็นการเข้าใจและใช้ประโยชน์จากอัลกอริทึม TikTok ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ
และการที่เธอขายได้หลากหลายมาก ทั้งเสื้อผ้า ลำโพง เซรั่ม มันก็ชี้ว่าพลังการขายมาจากตัวเธอ และ traffic ที่เธอสร้าง ไม่ใช่แค่ตัวสินค้าอย่างเดียว
สรุปแล้วเส้นทางของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนี่ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการฟื้นตัวจริง ๆ นะคะ การใช้ความ real ใช้ดราม่าอย่างมีกลยุทธ์ ความเข้าใจแพลตฟอร์ม แล้วก็โมเดลการขายที่แบบดุดันแต่ work มาก
ค่ะ เปลี่ยนทุกเรื่องราวให้เป็นอาณาจักร live commerce ร้อยล้านได้สำเร็จ
บทเรียนสำคัญที่ถอดรหัสได้นะคะ หนึ่ง คือเปลี่ยนจุดอ่อนเป็นความน่าเชื่อถือทางธุรกิจ สอง คือเรียนรู้จากความผิดพลาดโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายสัญญา
ครับ อันนี้สำคัญมาก
สาม คือ พลังของความมุ่งมั่นการทำงานหนัก คว้าทุกอย่างเอาทุกงาน และสุดท้ายคือ ทัศนคติที่ดีในการรับมือกับคำวิจารณ์ แรงกดดัน
อืม
เรื่องของเธอคือตัวอย่างของการเปลี่ยนดราม่าให้เป็นดีลร้อยล้านอย่างแท้จริงเลยค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก
ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะครับ นอกจากเรื่องกลยุทธ์ตัวเลขต่างๆ แล้วเนี่ย เรื่องราวนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของชื่อเสียง ความจริงแท้หรือ authenticity และการเป็นผู้ประกอบการในยุคโซเชียลมีเดียที่มันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้บ้าง
ๆ อืม
แล้วในอนาคตเส้นแบ่งระหว่างชีวิตส่วนตัว กับการค้าขายในที่สาธารณะ มันอาจจะยิ่งแบบเบลอมากขึ้นไปอีกได้ยังไงบ้าง
น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม ก็น่าสนใจทีเดียวครับ